มาต่อกันที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีจำกัดจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง เพื่อแถลงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาให้กับสมาชิกได้รับทราบ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ ตลาดเพชรเมืองราช ตลาดกอบกุล ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง โดยมีนายวิทยาจินจันทรวงศ์ สหกรณ์จังหวัดราชบุรี นายวีรศักดิ์ตันเจริญรัตน์ ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุดที่ ห้าสิบสี่ นายโกมลบัณฑิตเดช หัวหน้าผู้ตรวจสอบกิจการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีและสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมการประชุมใหญ่ครั้งนี้เป็นจำนวนมาก การประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีจำกัด ครั้งนี้นับเป็นการประชุมที่สำคัญของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรีจำกัด เนื่องจากวาระสำคัญ คือการพิจารณาอนุมัติงบดุล และงบกำไรขาดทุน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีผลกระทบต่อการจัดสรรกำไรสุทธิ เพื่อจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับสมาชิกสหกรณ์และการถอดถอนคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ ห้าสิบสี่ ทั้งคณะ สาเหตุสืบเนื่องมาจากคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ห้าสิบสี่ ได้ดำเนินธุรกิจ จัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่าย ซึ่งไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สามสิบสาม วงเล็บหนึ่ง และไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสหกรณ์ โดยณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่สหกรณ์มีเงินค้างอยู่กับตัวแทนจำหน่ายจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเจ็ดแสนบาท แยกเป็นเงินจองจ่ายล่วงหน้าจำนวน ห้าร้อยสี่สิบล้านสามแสนแปดหมื่นบาท และเงินโอนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านสามแสนสองหมื่นบาท คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ห้าสิบสี่ ยังไม่สามารถติดตามเงินจำนวนดังกล่าวจากตัวแทนจำหน่ายได้และคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ห้าสิบสี่ ได้ดำเนินการฟ้องบริษัทเทวาสิทธิพิคเนตจำกัด ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายตามคดีแพ่ง ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินคดี การกระทำของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ห้าสิบสี่ ที่นำเงินไปจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่าย สมาชิกส่วนใหญ่มองเห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และทำให้สหกรณ์เสียหาย ต้องสูญเงินไปกว่า หกร้อยเจ็ดสิบแปดล้านเจ็ดแสนบาทจึงได้ลงมติถอดถอนคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ห้าสิบสี่ ทั้งชุด พร้อมกับร่วมลงชื่อเพื่อฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายคืนจากคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ชุดที่ ห้าสิบสี่ ต่อไป หลังจากนั้นในที่ประชุมจึงมีการเลือกคณะกรรมการดำเนินการชุดใหม่จำนวน สิบห้า คน เข้ามาดำเนินการบริหารสหกรณ์แทน และทำหน้าที่ฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
สหกรณ์เราเสียเราไปดูเนี่ย มันจะได้แค่บาทเก้าสิบห้าประมาณนั้นหรือเก้าสิบเจ็ด แล้วไปขอเงินสมบัติเก่าที่พวกเราทำกันไว้หกร้อยแปดสิบหกล้านแปดแสนขึ้น
ในฐานะประธานคณะกรรมการดำเนินการชุดห้าสิบสี่ขอสรุปสั้นๆนะครับก็จะได้ไม่เสียเวลา ส่วนรายละเอียดนั้นคงไปว่ากันในเรื่องของ คดีที่สมาชิกฟ้องแล้วก็คดีของสหกรณ์ที่ดำเนินการไป นะครับส่วนนี้ความคงไม่สามารถ